โอเค มาแล้ว Nike Air Zoom Alphafly Next% ครับ เพิ่งได้มาวันนี้ร้อนๆ ตัวนี้เป็นสีขาว Olympic นะฮะ ได้มาในราคา แพงกว่า หน้าร้านเพราะว่าไม่ได้ message สมาชิกพิเศษในการสั่งซื้อก็หิ้วครับ ตัวนี้ก็ได้จากพี่ใน Facebook ตัวนี้เดี๋ยวผมลงรายละเอียดทีนึงว่า ติดต่อสั่งซื้ออะไรยังไง ก็ได้เป็นของป้าย Japan นะครับ หรือญี่ปุ่นเนาะอันนี้เพิ่งถอดป้ายไป แต่ว่า ตัวนี้ไม่ได้มารีวิวเป็นฉบับเต็มเนาะจะเป็นคร่าวๆให้ดูว่า วันนี้ได้รองเท้ามาแล้ว ผมเอาไปทำอะไรแปลกๆมานะฮะ จริงๆแล้วรองเท้าคู่นี้ ผมก็แกะออกมาจากกล่องแล้วแหละนะครับ ในกล่องก็คงไม่มีอะไรมากก็ถุงผ้าตัวใหม่ นะครับ แล้วก็ กระดาษที่ไว้ห่อรองเท้า นะครับ แล้วก็ตัวที่เอาไว้ดันรองเท้าข้างในนะ มีแค่นี้เหมือนกันกับ Next Percent เนาะ แล้วก็ตัว Alpha สีแรกก็คือสีดำเขียว ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวรองเท้า นี่ แต่สังเกตว่าตูดเป็นสีชมพูใช่ไหม ผมเอาไปทำอะไรมา <laughs> เปลี่ยนของแท้ให้เหมือนของ High End นะครับ ตัวนี้ แล้วแต่ความชอบส่วนตัวเนาะ ผมเอา มา Custom Modify ผมจะทำตูดเป็นสีชมพูเหมือนของ คลิปโชเก้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ชมพูเข้มขนาดนั้น เพราะว่าตัวนี้เป็นแค่ตัวรองพื้น ยังไม่ได้ ลงตัวสีเข้มเนาะ แต่ว่าจะให้ดูว่าสีที่ผมทำเนี่ย ไอที่ความชอบส่วนตัวเนี่ยไม่รู้ว่าออกมาหลังจากแกะตัวนี้แล้วมันจะเป็นยังไง ตัวคลิปนี้ผมจะแกะในนี้เลย นะครับ จะแกะในนี้ให้ดูเลย เดี๋ยวดูรอบๆของตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะทำคลิปสำหรับรีวิวรองเท้าคู่นี้ น่าจะวันนี้แหละ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนะครับ จะเอาตัว โอ้ next percent นะครับ ที่ใช้ประจำทั้งวิ่ง long run วิ่ง tempo ลง interval ลงคอร์ดซ้อมต่างๆ นานาก็จะใช้คู่นี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ ไอตัวเมื่อกี้อีกีเดนเป็นคู่ใหม่ แต่ว่าคู่ประจำที่ใช้สำหรับลงคอร์ดจริงๆจะเป็นคู่นี้ สังเกตดูพื้น ตัวนี้ก็วิ่งมาเกิน 200 กิโลแล้วแหละนะครับ เยอะแล้วแหละจำไม่ได้ว่าวิ่งไปกี่กิโล แต่สังเกตดูพื้นจะเป็นสีส้ม ไม่ใช่ว่าไปวิ่งใส่ ลูกรังมานะ วิ่งในคอร์ดนะครับ เดี๋ยวจะเอาไป ลองลงสนามแล้วก็เดี๋ยวเอา feeling มาบอกนะ เดี๋ยวมาดูตัว Alphafly next% ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะ แต่อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนว่า หน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ก็สองข้างตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ได้สลับสีอะไรหรอกนะครับ ให้ดูก่อนข้างใน ดูพื้น แต่ว่าเกลียดตรงนี้มากเลยไอ้ตรงรูๆเนี่ยมันดูตลกไงไม่รู้ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลอกไอ้ตรงนี้ก็ดูเลยว่ามันจะออกมาดูน่าเกลียดขนาดไหนนะ ส่วนถามว่าใช้สีอะไรระบายก็เป็นอะคริลิกนะครับเป็นอะคริลิกแต่ว่าเป็นอะคริลิกแบบแท่ง นะแท่งหนึ่งก็40 30 40 50 บาท เอามาลองดูนะครับถ้าเกิดไม่ผ่านวิธีแก้มีเยอะแยะครับในการลบไอ้สีตรงนี้นะเดี๋ยวมาลองดูว่าแกะออกมันจะเป็นยังไง ตัวนี้ผมลงพื้นไปทั้งหมด3รอบนะครับ 3-4 รอบ ก็รู้สึกว่าตัวเองปิดได้ดีนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บงานอีกทีหนึ่ง คือแกะกล่องออกมาแล้วผมก็เอาสีลงเลย <laughs> รู้สึกว่ารอดรู้สึกว่ารอดดูคมด้วยนะ เนี่ยคมด้วยนะคมด้วยนะ อาจจะมีสีหลุดๆออกมาบ้างเล็กน้อยแหละ มีหลุดออกมาตามร่องด้วยแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวเก็บได้ ทีหลังเพราะว่ามันเป็นร่อง ตามพื้นโฟมตัว Zoom X นะครับ ด้านในก็ทานะครับทาทั้งข้างนอกข้างใน ก็น่าจะมีเก็บแค่ตรงนี้แหละตรงขอบๆตรงนี้แหละที่มัน ล้นออกมานะครับ มันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่ <laughs> เหี้ย ก็ได้อยู่ได้อยู่ ตลกไหม สวยไหม ก็ได้อยู่เนาะ ก็ได้อยู่ ชมพูอยู่ชมพูอยู่ เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวมาเก็บงานเดี๋ยวรอดู คมกริบสวยกิ้งแน่นอนสวยกิ้งแน่นอนรอดู อย่างน้อยก็ ดูดีกว่าของ High End <laughs> เปลี่ยนรองเท้าแท้เป็นของ High End เดี๋ยวอีกข้างนึงเดี๋ยวมาดูอีกข้างนึง ตลกว่ะ จริงๆผมก็อยากได้สีเขียวดำนะเดี๋ยวซื้ออีกคู่นึง เดี๋ยวซื้ออีกคู่นึง อย่าหาทำนะครับ ผมทำให้ดูนะ มันมีคนที่อยากคิดอยากจะทำแบบผมเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าคนนั้นเขาทำไปหรือยัง แต่ว่า ผมไม่สนอะผมอยากได้แบบนี้ ผมก็ทำแม่งเลยจบ แล้วก็ คลิปหลังจากตัวคลิปวิดีโอนี้ตัวถัดไปก็อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวผมจะเอา feeling ของ next% แล้วก็ alphafly มาพูดให้ฟังว่า มันแตกต่างกันยังไงที่ใช้สำหรับวิ่งนะครับ แล้วก็ คุ้มค่าที่จะ ซื้อมันมากแค่ไหนนะครับ แต่สำหรับคนที่มีงบอยู่แล้วก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ ถ้ามีงบอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่มีงบอยู่ประมาณหนึ่งอยากได้รองเท้าเลสซิ่งดีๆสักคู่หนึ่งมาซื้อไอ้มาใส่ซื้อมาใส่เนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่า ตัวนี้ผมก็ได้ทดสอบไป นิดหน่อยนะครับในการ กระโดดแล้วก็การทำเข่าต่ำเบาๆนะครับทำเข่าต่ำเบาๆผมว่ามันก็โอนะ เฮ้ย match อยู่นะ match อยู่นะ เฮ้ยได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่อง ที่เหลือเดี๋ยวผมก็เก็บขอบแหละแล้วก็อาจจะอบสีอีกนิดหน่อย นะครับ ส่วนถามว่าเอาสีอะคริลิกแท่งตัวนี้ทาแล้วพื้นแตกไหมก็ ถ้าลงแค่ชั้นเดียวยังไงก็ไม่เหลือลอกแน่นอนนะครับยังไงก็ลอกแหละเพราะว่าสีมันไม่ได้เข้าไปในเนื้อโฟม นะ โอเคยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปตัวหลังจากนี้นะครับก็คือ alphafly next% vs Vaporfly next% นะครับ alphafly แล้วก็ next% alphafly แล้วก็ next% โอ้เรียกยาก โอเคเจอกันครับ